อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายจงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ความไม่รู้ ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสนความอิจฉาความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้ วงจรของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา ประพฤติตนให้ดีงาม มีหลักอยู่5ประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็ง มากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อ3ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อ4ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อ5ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางของข้าง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม ท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้า เหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วย เหมือนกับ ความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดด ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากของแม่น้ำ เข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับ ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่นหรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
อะไรคือความต่างระหว่างโลกกับสวรรค์
โลกคือรากฐานของท่าน สวรรค์คือ ชื่อเสียงที่เลื่องลือของท่าน สติปัญญาของท่าน คือสิ่งที่แบ่งท่านเป็นสองส่วน ท่านยึดมั่นในศาสนา หรือจรรยา
ทั้งสองอย่างแตกต่างกันงั้นเหรอ
ใช่ จรรยานั้น ล่อใจท่านเรื่องสวรรค์ มันทำให้ท่านกลัว มันแบ่งแยกท่าน แต่ศาสนาไม่ทำแบบนั้น
แล้วศาสนาคืออะไร ความจริงสูงสุดคืออะไร
เป็นแค่ประสบการณ์ รู้จักตัวเอง ค้นพบตัวเอง ไม่คิด ไม่ปรารถนา แค่รู้สึก เดินทางสายกลางไม่เอาด้านไหน อยู่เหนือความขัดแย้ง เมื่อท่านสัมผัสสิ่งเหล่านี้ ท่านจะไม่คิดแบ่งแยก อะไรอีกเลยธรรมชาติทั้งหมดถูกมัดด้วยด้าย ที่มองไม่เห็นของกาลเวลาและมันมีผลกระทบ ถ้าท่านนั้น มีกรรมดีแล้วก็ เวลาจะช่วยหนุนส่งท่าน ในชีวิต ของท่านทุกๆชาติไป ไม่ว่าจะชาติไหน มันจะส่งให้ท่านถึงขั้นพุทธะ แต่ว่ากลับกัน หากท่านทำแต่กรรมชั่ว มันก็จะผูกมัดท่าน ไปอีกหลายชาติหลายภพ มันจะลากท่านไปเรื่อยๆหากท่านสงบนิ่ง ท่านสงบนิ่ง เหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หากสงบนิ่ง ท่านจะพบจุดศูนย์กลางในตัวของท่านเอง ไม่รู้สึกว่าทุกข์ หรือสุข มันจะทำลายบ่วงกรรมทั้งหมดที่ท่านมีมา และเชื่อมท่านสู่ความจริงอันสูงสุด